NASDAQ นี่อันนี้เนี่ยไม่น่าเล่นเลย ทางประเทศอเมริกาเนี่ยจำเป็นต้องพิมพ์เงินเพิ่ม เพราะว่าเอามาจ่ายดอกเบี้ยไงฮะ ดอกเบี้ยของเงินกู้ทั้งหมดเนี่ยกระดาษจะหมดประเทศอยู่แล้ว พิมพ์เงินเพิ่มเงินมันก็ไหลเข้าตลาดนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็ขึ้นอีก แต่มันจะขึ้นเป็นมุมชันอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะชันเหลือเกิน อันตรายมาก ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะ collapse ถ้ามัน collapse ตอนนี้เนี่ยมันจะลง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จากประมาณ หมื่นแปดพัน หมื่นเก้าพัน เนี่ยก็จะลงมาอยู่ที่ประมาณสัก สองพัน สามพัน พินาศครับพินาศก็แนะนำว่าถ้ายังไม่ได้เล่น อย่าเข้าไปเล่นเลยอ่ะหุ้นจีนดูภาพรวมก่อน เห็นไหมจากฐานเนี่ยมันขึ้นไป peak ถึงมัน แล้วมันก็ลงมา แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมฮะมันเป็นอย่างนี้ทุกหุ้นนะไม่มีข้อยกเว้นนะฮะแล้วพอขึ้นไปชันเนี่ยอันตรายมันก็พังจริงๆอย่างนี้ไม่เล่นคราวนี้ดูตอนนี้มันเวฟอะไรไปอยู่ตรงไหนจากฐานอยู่นี่มันขึ้นไปถึงอย่างนี้แล้วเนี่ยอย่าไปเล่นมันเลยมันขึ้นไปสูงแล้วนะถึงตอนนี้ลงก็จริงเห็นไหมแต่มันขึ้นไปสูงแล้วลงเนี่ยร้อยมันลงให้สุดก่อนได้ไหมพอสุดปั๊บมีสัญญาณกลับตัวค่อยเล่น
ตัวของ NASDAQ ก็ได้ค่ะคุณลุง NASDAQ นี่ก็มีคนรอดูเยอะเหมือนกัน
NASDAQ นี่ เอ็น ดี เอ็กซ์ ใช่ป่ะ เอ็น ดี เอ็กซ์ ใช่ป่ะ NASDAQ ร้อยนะฮะดู NASDAQ รวมก่อน
ค่ะ
เนี่ยดูภาพรวมภาพรวมเป็นอย่างนี้ NASDAQ นะฮะโดยปกติเนี่ยนะฮะเราจะลงทุนในอะไรก็ตามเนี่ยนะฮะถ้าเราเห็นมันอย่างเงี้ยวิ่งจากอะไรเนี่ยเริ่มต้นจากประมาณร้อย ร้อยดอลลาร์มันขึ้นไปที่ สองหมื่น นะฮะแน่นอนที่สุดเราต้องซื้อแถวต่ำๆร้อยเนี่ยแถวนี้เราขายเพราะฉะนั้นตลาดอันนี้เนี่ยไม่น่าเล่นเลยนะฮะมันจะขึ้นต่ออีกแน่นอนขึ้นต่ออีกเพราะว่าทางประเทศอเมริกาเนี่ยจำเป็นต้องพิมพ์เงินเพิ่มนะฮะมันก็จะขึ้นขึ้นหน่อยทำไมต้องพิมพ์เงินเพิ่มเพราะว่าเพราะว่าเอามาจ่ายดอกเบี้ยไงฮะดอกเบี้ยของเงินกู้ทั้งหมดเนี่ยกระดาษจะหมดประเทศอยู่แล้วพิมพ์เงิน เพราะฉะนั้นพิมพ์เงินเพิ่มพิมพ์เงินเพิ่มเงินมันก็ไหลเข้าตลาดนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็ขึ้นอีกแต่มันจะขึ้นเป็นมุมชันอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะชันเหลือเกินอันตรายมากไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะ collapse นะฮะถ้ามัน collapse ตอนนี้เนี่ยมันจะลง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จากประมาณ หมื่นแปดพัน หมื่นเก้าพัน เนี่ยก็จะลงมาอยู่ที่ประมาณสัก สองพัน สามพัน พินาศครับ พินาศ เพราะฉะนั้นอันนี้น่ากลัวมากนะฮะก็แนะนำว่าถ้ายังไม่ได้เล่น อย่าเข้าไปเล่นเลย นะ คราวนี้ถ้าจะเล่นเนี่ยมันก็มีวิธีเล่น นะฮะต้องพิจารณาหุ้นเลือกเอาบางตัว นะฮะอย่างหุ้นอเมริกาเนี่ยมันมีเป็นโอ้โหไม่รู้กี่พันตัว มันก็ต้องมีโปรแกรมซึ่งจะสกรีนหุ้น หาหุ้นซึ่งมี pattern ที่เราต้องการพอดี อันเนี้ยต้องต้องมืออาชีพ full time นะฮะ อย่างยกตัวอย่างเช่นลองดูตอนนี้อย่างหุ้นอเมริกาเนี่ยดูอาลีบาบาเนี่ยของของอเมริกาเนี่ยเอาเอานั่นดีกว่าเอาเอา
ค่ะ
General จี อี ก่อนดีกว่า จี อี จี อี เนี่ยไอ้ General Electric บริษัทเก่าแก่ของอเมริกา อันนี้อยู่ที่นิวยอร์กนะฮะก็เหมือนกันอะนิวยอร์กกับ NASDAQ คล้ายๆกัน เนี่ยหุ้น จี อี เป็นอย่างนี้ เห็นไหมฮะ มันจากจุดที่มันต่ำเนี่ย ต่ำสุดตรงนี้ ขึ้นไปสูงสุดเนี่ย แล้วก็ลงมา เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม พอมันขึ้นไปถึง peak ตรงเนี้ยนะฮะถึง peak ตรงเนี้ย มันอาจจะขึ้นต่อก็ได้ แต่ถ้ามันลงเนี่ย เราก็ลงมาตรงนี้สีชมพูเนี่ยเห็นไหม เรา measure ได้ก่อนเลยนะถ้ามันลงจริงๆตรงนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราไม่ซื้อ เมื่อมันลงมาจริงๆตรงนี้เราก็บอกว่าโอเค ร้อยมันเข้าลงตรงเนี้ย พอจะซื้อได้แหละเห็นไหมถึงเป้าหมายแล้ว พอเป้าหมายเราก็ดูว่ามี harmonic pattern ตรงนี้ไหมที่เป็น bullish pattern เพื่อเราจะเข้าซื้อ ตรงนี้มันไม่มี เพราะมัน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 ย่อไม่ลึกพอ เราก็ผ่านไปทำอะไรไม่ได้ มันก็ลงมาจริงๆ เห็นไหม พอลงใหม่จริงๆเนี่ยมันมี harmonic pattern เกิดขึ้นย่อลึกพอ ก็ซื้อตรงนี้ได้ เป็นสัญญาณนะต้องหาให้เจอนะฮะพอหาเจออย่างนี้ปั๊บเนี่ยเราก็ซื้อตามสัญญาณ ว่า harmonic pattern ที่เกิดขึ้นเนี่ย เป็นอันนี้ นะเป็นสีเขียวเนี่ย นะซึ่งจริงๆมันก็ complex นี้ที่ทำให้ง่ายขึ้นเป็นหนึ่งสองเนี่ยนะ เรามีตรงนี้ pattern อันเล็กเนี่ยหนึ่งสองเราซื้อตรงนี้ ตั้ง profit target ไปหนึ่งสองสามสี่ห้า กินหมดเลยเห็นไหม ต่อมาได้อันใหญ่อันนี้หนึ่งสองซื้อตรงนี้เขียวนี่ก็ตั้ง profit target ไป เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้า นะมันก็ขึ้นไปจริงๆ กินหมดเลย เห็นไหมฮะมันต้องเล่นอย่างนี้มันถึงจะได้กำไร หุ้นเนี่ยพอเราหาเจอเนี่ยมันได้กำไรสะใจเลย นะคราวนี้เรามาดูอย่างตอนนี้ยังไงเราก็สแกนหาไปเรื่อยเราก็เจออย่างเช่น อาลีบาบา นะฮะอาลีบาบา Group Holding Company ตอนนี้มันเป็นอย่างนี้บาบา เห็นไหมฮะจากฐานเนี่ย เนี่ยจากฐานเนี่ย ประมาณเท่าไหร่เนี่ยประมาณร้อยนึง มันขึ้นไปเป็นสามร้อยกว่า แล้วก็ลงมาร้อยใหม่นี่สิครับเราจะหาหุ้นอย่างเงี้ยที่ขึ้นไปแล้วลงมาตามฐานใหม่เหมือนตัวเมื่อกี้เนี่ยเราเล่นตัวเนี้ย
ค่ะ
แล้วก็หา harmonic pattern หนึ่ง สอง ซ้ำเราก็เล่นตรงนี้ เราขยายดู ขยายดู เราก็จะเห็นว่า เนี่ย หนึ่ง สองใหญ่ตรงนี้ แล้วเขียวนี่เราซื้อ นะจากเขียวนี่ซื้อก็กินตัวใหญ่แต่มันยังมาไม่ถึงก็รอไปก่อนตัวเล็กเนี่ยหนึ่ง สองแล้วเขียวตรงนี้ก็ซื้อ ก็กินรอกินอันเล็ก นะครับเพราะฉะนั้นอย่างอันนี้เนี่ย เนี่ย เราก็ซื้อตรงนี้ เรารอขึ้น มันดียังไงพอเราซื้อตรงนี้ปั๊บเนี่ยนะเราดูนะขยายตรงนี้ดูนะ จุดต่ำสุดมันอยู่แถวนี้ นะฮะเจอจุดต่ำสุดจุดต่ำสุด เออสีแดงแล้วกัน เนี่ยจุดต่ำสุดอยู่นี้เห็นไหมฮะ แล้วซื้อตรงนี้นะ จุด stop loss อยู่ที่ previous low ตรงนี้ เห็นไหมหรือจะเอา conservative มากๆก็เอาข้างล่างเลยก็ได้ แล้วแต่นะ ถ้าเอาเราจุดเขียวเข้าตรงนี้ เรา stop loss ตรงนี้นะฮะก็แปลว่าเราเราต้องเสี่ยงถ้าเราเข้าตรงนี้ top เลยนะฮะ top เลย เรา stop loss ตรงนี้ นี่คือสีแดงนี่ความเสี่ยงของเรา นะคราวนี้เป้าหมายเราก็รู้แล้วว่าเป้าหมายมีห้าเป้าหมาย เราก็ตั้งเป้าหมายของเราไป ตาม ระบบของ Fibonacci นะ เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้านี่เป้าหมายเห็นไหมเพราะฉะนั้นเป้าหมายห้าเนี่ยอยู่นี่ เนี่ยเมื่อเราไปดูภาพใหญ่เนี่ย การลงทุนของเราเนี่ย risk กับ reward ratio ต้องเป็นอย่างนี้เห็นไหมฮะ risk คือสีแดง reward คือสีเขียว ไม่ใช่ว่า risk เนี่ยใหญ่แล้ว reward เล็กอย่างนั้นไม่เอา ต้องหาพวกนี้ให้เจอ pattern อย่างเงี้ยซึ่งอันเนี้ยเป็นการลงทุนแบบมืออาชีพ คือเป็น full time trader ลงทุนจริงจัง ไม่ใช่ไปเล่นหุ้นอะไรเล็กๆเอากำไรหน่อยไม่เอาเอาทีนึงอย่างนี้เอาใหญ่ๆเห็นไหมใหญ่ไปเลยส่วนไอ้ตัวใหญ่ตัวนี้นะฮะ ก็ซื้อเขียวนี้แล้วก็เอาใหญ่นี่อย่างนี้ไปเลยเอาอย่างนี้ ตั้ง target เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าถึงนี่เนี่ย target ถึงบอกว่าฝันหวานด้วยว่าถ้าไม่ถึงทำไง ไม่ถึงจุด stop loss นิดเดียวเองเห็นไหมเล็กๆเนี่ยนะไม่ถึงก็ปล่อยไปถ้ามันถ้ามันถ้ามันลงมาแล้วโดน
ค่ะ
stop loss อะตรงเนี้ยเนี่ยก็แค่นี้เองเห็นไหมสีแดงข้างล่างเนี่ยที่เราวัดแต่แรกอะจากจุดซื้อกับจุด stop ถ้ามันไม่ขึ้นนะฮะเสียแค่เนี้ยถ้ามันขึ้นกินตลอด มันต้องคิดอย่างนี้ครับ
เรียกว่าถ้าได้นี่คือเต็มที่เลยใช่ไหมคะคุณลุง
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นนักลงทุนมืออาชีพเนี่ยต้องหาหุ้นทำนองนี้แหละครับ เพราะที่อเมริกาเนี่ยได้เปรียบเพราะว่ามีหุ้นจำนวนมากเหลือเกิน เราเขียนโปรแกรมขึ้นมา ให้มันไปสแกนหาหุ้นซึ่งมีลักษณะอย่างนี้ออกมาให้เรา แค่นั้นเองเราก็ลงทุน นักลงทุนมืออาชีพทำอย่างนี้แหละครับ เราเล่นตัวหนึ่งพอซื้อตัวหนึ่งกว่าจะออกไปนะกว่าจะขึ้นตรงนี้อย่างน้อยนะฮะก็สี่ห้าปี
ค่ะ
แต่เจอไม่บ่อยหรอกนะฮะบางทีเดือนหนึ่งเนี่ยเจอสักตัวสองตัวนั่นเอง แต่เราไม่ได้รีบเนี่ยเราลงทุนทั้งทั้งทั้งชีวิตของเราเนี่ยถ้าชีวิตหนึ่งเราหาได้ประมาณ ยี่สิบสามสิบ ตัว พอแล้วครับ พอแล้วครับ
อืม
เราก็เป็นเหมือนนักลงทุนมืออาชีพ
แต่ได้กำไรขนาดนี้เลยนะคะ
ใช่ครับ มันก็จะเข้ามาเป็นการลงทุนแบบนี้ครับมืออาชีพแบบเนี่ยแบบดรนิเวศเนี่ยคือสามทศวรรษค่อยคิดอีกทีหนึ่งตอนนี้เป็นไงตอนนี้เราซื้อที่ตรงนี้เราปล่อยมันขึ้นไปเรื่อยๆสิบปียี่สิบปีถ้าไม่ขึ้นล่ะถ้ามันลงก็ stop สิครับมีแค่นี้เองเห็นไหมสบายใจไหมไม่ต้องกลัวเลยเลยนะฮะเพราะฉะนั้นอยากให้เล่นหุ้นแบบการลงทุนไม่ใช่แบบการพนันนะครับนี่เป็นวิธีคิดแบบนักลงทุน
ค่ะ คุณลุงย้อนกลับไปเมื่อ เมื่อก่อนหน้า NASDAQ ค่ะ ได้รหัสมาแล้วค่ะคุณลุง ซี เอส ไอ สามร้อย
ครับ
ศูนย์ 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 สามร้อย ค่ะคุณลุง อันนี้เป็นอะไรที่เหล่านักลงทุนรอคอยกัน
เออเห็นไหมรหัส รหัสมันแปลกๆเห็นไหมศูนย์ศูนย์ศูนย์สามศูนย์ศูนย์เนี่ย
มากมายเลยทีเดียว
ซี เอส ไอ สามร้อย Index ใช่อ่ะหุ้นจีนดูภาพรวมก่อนภาพรวมเป็นอย่างนี้
ค่ะ
เห็นไหมจากฐานเนี่ยมันขึ้นไปพีคถึงมันแล้วมันก็ลงมา แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมฮะมันเป็นอย่างนี้ทุกหุ้นนะไม่มีข้อยกเว้นนะฮะแล้วพอขึ้นไปชันเนี่ยอันตรายมันก็พังจริงๆอย่างนี้ไม่เล่นคราวนี้ดูตอนนี้มันเวฟอะไรไปอยู่ตรงไหนจากฐานอยู่นี่มันขึ้นไปถึงอย่างนี้แล้วเนี่ยอย่าไปเล่นมันเลยมันขึ้นไปสูงแล้วนะถึงตอนนี้ลงก็จริงเห็นไหมแต่มันขึ้นไปสูงแล้วลงเนี่ยร้อยมันลงให้สุดก่อนได้ไหมพอสุดปั๊บมีสัญญาณกลับตัวค่อยเล่นเหมือนอย่างเนี้ยลงมาเนี่ยลงเนี่ยยาวมามีสัญญาณกลับตัวเราค่อยเข้าแถวนี้เหมือนกันมีสัญญาณกลับตัวแล้วค่อยเข้าเพราะฉะนั้นจะเล่นหุ้นจีนเนี่ยก็ทำนองเดียวกันต้องไปสแกนหา ว่ามันมีสัญญาณกลับตัวไหม นะฮะก็ต้องทำต้องอันนี้อันนี้ไม่รู้จะอธิบายยังไงมันต้องมันต้องเขียน โปรแกรมเป็นนะนะฮะ ถ้าเราจะขยายดูถ้าดูด้วยตาเปล่าก่อนซึ่งดูไม่ไหวด้วยตาเปล่าเพราะว่าหุ้นเป็นเยอะเหลือเกิน
ค่ะ
นะฮะ มันลงมาอย่างเงี้ยเออเดี๋ยวจะให้ดูเนี่ยอย่างมันลงมาจากยอดเนี่ยสูงลิบเลย นะฮะ แล้วมันลงมาตรงนี้ ยอดมันลงมาตรงนี้ พอลงมาตรงนี้ปั๊บเราก็ขยายดู เนี่ยฮะ bullish pattern เป็นตัว M นะเมื่อกี้ bearish pattern เป็นตัว W นะฮะตัว M มันก็เป็นอย่างนี้ นะเป็น crab เอ่อ เนี่ย bullish pattern เกิดขึ้นเพราะเขียวแรกตรงนี้อันนี้เห็นไหมเขียวแรกเนี่ย พอเขียวแรกเราก็ซื้อ พอซื้อปั๊บเราก็ดู risk reward ratio เปิด long position ตรงนี้ นะฮะ stop ที่ไหน ก็จุดนี้ เห็นไหมนี่จุด stop loss ก็แค่นี้ reward อยู่ที่ไหนอยู่ที่ห้า ห้า level เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้า นะ ก็ reward ก็อยู่ที่นี่ ห้า level โอเคก็ได้ได้ได้ภาพใหญ่ละเนี่ย นะมันต้องเล่นอย่างเงี้ยนะฮะคือจุดเสี่ยงแค่เนี้ย
ค่ะ
ถ้าตรงนี้ก็กำไรมหาศาล ถ้าไปไม่ถึงแล้วลงล่ะก็ยอมเสียสิครับ เห็นไหม ก็ต้องคิดอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วเราปล่อยไปเรื่อยเราสบายใจมันขึ้นไปเราก็ take profit ตามหนึ่งอันสองอันตามไปเรื่อยมันลงมาเราไม่ panic เพราะเราเรามีจุด stop อยู่ข้างล่างถ้าถึงตรงนี้เนี่ยเราจะยอมแพ้ ถ้าไม่ถึงเราเฉยๆนะ มันขึ้นไปใหม่เราก็ดีใจ มันลงมาอีกไม่ถึงเป้าเราก็เฉยๆอย่างขึ้นมาใหม่อันนี้นี่ก็กินได้หนึ่งสองสามไม้ได้เห็นนะ เห็นไหม
ค่ะ
แล้วไปอีก ไปอีกไปอีกสี่ไม้ห้าไม้ครบละห้าไม้ เห็นไหมครบละห้าไม้ ก็แค่นี้แหละครับวิธีเล่นนะฮะมัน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  มันอย่างเงี้ย มันต้องหา pattern ให้เจอ เรา measure risk reward ratio แล้วทำตามระบบ ข้อสำคัญที่สุดวาง stop loss ให้ดีถ้าทะลุอันนี้ลงมาต้องยอมแพ้ เราไม่ถูกทุกครั้งเสมอไปหรอกนะฮะ ถ้าผิดต้องยอมแพ้ อย่าให้เสียหายมาก บางครั้งผิดแล้วไปอยู่แถวเนี้ย เราไม่ยอมแพ้มันติดดอย อันนี้เสียหายมาก เพราะฉะนั้นก็จะไปดูหุ้นที่จีนหรือที่ NASDAQ ที่ที่นิวยอร์กทำนองเดียวกันนะครับทำนองเดียวกัน ถ้าหุ้นมืออาชีพเขาก็มี list ของเขาเข้ามาแล้วสแกนหาด้วยเขียนเป็นอัลกอริทึมให้คอมพิวเตอร์สแกน แล้วก็เลือกเฉพาะอันนี้ออกมาแล้วก็ดูนะฮะ โดยเฉลี่ยเนี่ยนะฮะถ้ามืออาชีพทำเป็นเรื่องเป็นราวจริงๆเนี่ยนะฮะก็จะได้สักประมาณอาทิตย์ละหนึ่งตัว
ค่ะ
ประมาณนะฮะอาทิตย์ละหนึ่งตัว อาทิตย์ละหนึ่งตัวปีนึงก็ห้าสิบกว่าตัว โอ้โห
อืม
เหลือเฟือแล้วครับแล้วได้ตัวเจ๋งๆทั้งนั้นเลยนะฮะเพราะฉะนั้นอยากจะเน้นว่า
ค่ะ
พวกเราเนี่ยเปลี่ยนกันดีไหมมาเป็นนักลงทุนดีไหมเลิกเป็นนักเล่นหุ้น
<chuckles>
นะครับ เลิกนักเล่นหุ้นสักที